กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับช่อง Changgrean channel กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นเกม Databrawl ใน Roblox กันนะครับ ซึ่งเกมเนี้ยมันจะเป็นเกี่ยวกับ computer สู้กัน <laughs> เกี่ยวกับระบบ เอ ไอ อะไรสักอย่างสู้กันใน computer ครับ ซึ่งเกมนี้มันมีแบบ roleplay ด้วยนะ แต่ตอนนี้ผมจะมาเล่นมาเล่นแบบต่อสู้ก่อน ซึ่งอธิบายง่ายๆคือ เกมนี้มีอยู่หลักๆอยู่สามทีม ก็คือหนึ่งทีมฝั่งดีก็คือมันจะประกอบไปด้วย Firewall Security กับโปรแกรมนะครับ ซึ่งโปรแกรมเนี่ยมันจะแบบ ใช้อาวุธได้หลายอย่างกว่า Firewall Security แต่ Firewall Security มันจะ เก่งกว่านะครับ ส่วน Malware มันก็อยู่ของมันคนเดียวครับ <laughs> เลยนะ ซึ่ง Malware มันจะมีครบเครื่องทุกอย่างครับ แต่กลุ่มมันอาจจะเล็กกว่าสองตัวนี้ ไวรัสก็เหมือนกับ Malware เป๊ะๆเลยครับ แต่แค่เปลี่ยนสีเปลี่ยนรูปร่างเนาะ มันก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยสองตัวนี้สอง สองกลุ่มนี้นะครับ เออ ซึ่ง วันนี้ผมจะมาเล่นเป็น Malware นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเออมันเต็มหมดแล้วอ่ะ มันเล่นได้แค่ Malware คุณผู้ชม โอเค ซึ่งมันจะมีให้เล่นอยู่แบบสองรูปแบบ ซึ่งเล่นแบบปกติเลยเนี่ย คุณก็อาจจะได้เป็นแบบตัวนักสู้แบบนี้นะครับ กับเลยนะ ตัวแท้งครับ ซึ่งตัวแท้งอ่ะ มันจะแรงกว่านะ แต่มันจะช้า ตัวนักสู้มันก็จะดีกว่า ซึ่งไอ้นะตาม map เนี่ยมันจะมีเหรียญสีส้มให้เก็บ ซึ่งมันจะทำให้เราแปลงร่างเป็นแบบตัวพิเศษได้ แล้วก็ support เนี่ย ฝั่ง Malware มันจะมีอยู่ประมาณสี่รูปแบบครับ ซึ่ง แบบรูปแบบแรกมันก็จะมีแบบนี้เลยแบบไบค์แบบที่สองคือมันจะมีแบบตัวอ้วนๆแต่เป็นแบบมี ปลอกคอสีฟ้าๆอยู่ฝั่ง Malware แล้วก็มีตัวน้อยๆเนี่ยเนี่ยตัวเขียวๆเนี่ย แต่ก็มีปลอกคอเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นแบบนิกโบก็คือแบบเหมือนไอตัว ต้นฉบับแต่มันจะเตี้ยกว่านะครับ ซึ่งผมจะเล่นเป็น support เนาะเพราะว่ามันน่าสนใจกว่ามันมีหลายตัวกว่า แล้วผมไม่เคยได้ไอตัวแท้งเลยสักครั้งก็ไม่เคยได้โอเคมาเล่นเป็น support นี่แหละ เนี่ยครับ อันนี้คือที่ผมมีปลอกคออันนี้ก็คือผมซื้ออะไรนะ ซื้อ game pass วี ไอ พี ครับ ซึ่งจะทำให้เลือดเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ได้อาหารแถมมาด้วยเวลา spawn ครับ แต่ตัวนี้มันเป็นไบค์มันเลยไม่มีอาหาร ซึ่งตัวเล็กๆเนี่ยมันทำอะไรได้ มันก็จะแบบ มันจะตีให้คุณอัตโนมัติอ่ะคุณผู้ชมไปอยู่ใกล้ๆฝั่งนู้นมันก็จะตีให้นี่ เห็นไหมคุณผู้ชม แต่มันเบานะ เนี่ยแล้วมันไม่แทงให้อ่ะคุณผู้ชม แล้วนี่ก็คือแบบตัวที่แบบได้มาจากเหรียญส้มๆเนี่ย ตัวใหญ่ๆเนี่ย ของฝั่งโปรแกรมนะครับ ซึ่งมันแบบจะเสกอาหารได้เรื่อยๆแล้วเลือดโคตรเยอะคุณผู้ชมแล้วมันต่อยคนทิ้งได้เลยแล้วมันจะหมุนหมุนหมุนอ่ะมันจะมีท่าหมุนหมุน ซึ่งแบบโดนทีปิวอ่ะเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ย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  โอ้โหผมฆ่าใครไม่ได้เลยทีม Malware มัน มันมีน้อยไหมเออก็ไม่ได้น้อยนะก็เท่ากับไวรัส แต่ฝั่งเรามันไม่ค่อยมีใครได้โทเก้นเลยครับเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ยปิวเลยเนี่ยแต่ damage มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับตัวนี้ โอเคถอนคำพูดเกือบตายละ แล้วก็ค่อยตอดมันให้มันตายๆเนาะเวลามันตายเนี่ยไอตัวเขียวๆเนี่ยมันจะ drop อะไรนะ bloat blob ซึ่งมันจะแบบทำให้เลือดเด้งเยอะมากโอเค support ตัวต่อไปนะ ตัวเดิมไม่เอา <laughs> จะรีวิวตัวอื่น โอ้มันก็ให้แต่ตัวเดิม <laughs> ชม ผมขอตัว โอเค ยอมละยอมละยอมละเริ่มละเริ่มละ โดนเกมเกียน เออนี่คุณผู้ชมเนี่ยก็คืออันนี้คือมันจะแบบเหมือนแบบตัวปกติเลยแต่มันจะเตี้ยกว่านะแล้วมันจะเอาอาหารให้คนอื่นได้คุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหม ในกีฟหมดเนี่ยเอาอาหารให้คนอื่นครับแล้วเนี่ย special token เนี่ยคือเวลาเราไปเอาตัวไปโดนมันอ่ะมันจะแปลงร่างเป็นตัวแบบที่โคตรเลยนะ ที่แบบพิเศษขึ้นนะครับคุณผู้ชมก็อย่างเช่นฝั่งโปรแกรมอ่ะเอาไปตัวไปโดนโทเค็นใช่ไหมก็จะได้เป็นตัวใหญ่ๆที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็มีทักษะในการพุ่งเนาะ เปียวแค่นี้เลย แล้วมันก็กากกว่าไอ้แบบปกติเยอะมากคุณผู้ชมมันมันเลยไม่ค่อยได้อะนอกจากให้อาหารอะ แบบเอาอาหารให้อะแต่ผมมีแค่อันเดียวไง ที่มันผมมีอาหารนี่คือมันได้ติดมาจาก game pass นะครับผมบอกไปแล้วเออแล้วผมซื้อ game pass เปลี่ยนสีมาด้วยนะนี่เท่ๆเลย ดึ๊บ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 หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โอ้ไม่ เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมมันมีคนได้โทเค็นไปแล้วผมช้าไป แล้วอันนี้คือ ซี ไอ เอช นะครับซึ่งมันเป็นแบบตัวที่ได้โทเค็นเหมือนกันโคตรแรงคุณผู้ชมสู้มันไม่ได้เลยอะ แบบแรงเกินอ่าต่อมา โอเคนี่ก็คือโปรแกรมไบฝั่ง Malware ครับซึ่งตัวนี้มันก็จะแบบเหมือนกับไอตัวสี่เหลี่ยมเล็กๆเมื่อกี้เลยไม่ก่อนก่อนหน้าสุดนะเออที่ผมรีวิวเป็นตัวแรกอะ่ะซึ่งตัวนี้มันจะแบบฮิวแทนนะครับแทนที่จะทำ damage มันจะฮิวเพื่อนร่วมทีมนะ ซึ่งมันจะมีประโยชน์มากเมื่ออยู่กับบอดี้บอดี้คืออะไรบอดี้ก็คือตัวที่ไปโดนโทเค็นแล้วมันกลายเป็นตัวใหญ่ๆครับเออตัวใหญ่เท่าแบบ Bloatware นะแต่มันจะเป็นฝั่งของ Malware แล้วก็มันจะเน้นทำ damage มากกว่า Bloatware มันจะเน้น heal นะครับเออ แล้วผมไปฮิวเพื่อนก่อนตุ้ม คุณผู้ชม ถ้าเป็นฝั่งเราเนี่ยมันจะมีแบบรูปหัวใจขึ้นอย่างนี้ครับแล้วก็จะได้ตามหาง่ายๆหน่อยเกมก็เข้าใจเนาะคนตามไม่ดี เอออยู่ยากเหลือเกิน เอ้ย โอ้เร็วเหลือเกิน มันจะ มันเหมือนมันหนีผมอะคุณผู้ชม แล้วตัวโปรแกรมไบนี่ก็ช้าด้วยนะ อ้าวโปรแกรมเกิดอีกแล้วตรงนู้น ถ้าผมทันผมก็อาจจะได้เป็นตัวดีๆก็ได้นะ เออ น่าจะมีประโยชน์ขึ้น ผมไม่ค่อยอยากเล่นเป็นตัวปกติเท่าไหร่ก็แบบโอเคมีคนได้ไปละ เออนี่ไงฮิวแทงให้ก็ได้ เออ ก็ไม่รู้ทำอะไรก็ตาม <laughs> ตามตูดไปอ่ะ นี่คือ เฮ้ยโทเก้นเกิดอีกแล้วคุณผู้ชมอาแทงฝั่งเราได้ตัวดีๆนี่ก็น่าจะดีเนาะเออเอาเอาตัวปกติมันไปเก็บทำไหมเออ เราได้ spyware คุณผู้ชมก็ไม่ค่อยเก่งนักนะผมว่า spyware spyware ก็คือมันจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้แต่มันจะไม่ได้ skill นะมันแค่แบบปลอมตัวเฉยๆนะครับแล้วก็มันก็จะมีเหมือนมีดอะไรสักอย่างแหละเออจำไม่ได้ละแต่ผมเคยเล่น spyware อยู่มันไม่ค่อยเก่งนะ oh no oh no oh no แทงทิ้งผมเรียบร้อย <laughs> สองนัดเนี่ยอีกตัวหนึ่ง support อีกตัวหนึ่งคือมันจะเป็นตัวนี้อะครับ แต่ผมยังไม่ได้นะอ่าลองดูยัง เอาเอาอีกตัวอ้วนมาขอร้องอยากรีวิวขอร้อง เออ โอ้ย ไม่ต้องเอาโปรแกรมไบมา เออนี่ไงได้ละ คือตัวนี้คือมันจะเรียกว่าชับนะครับซึ่งชับเนี่ยมันก็จะแบบ มันห้ามอยู่ในฝั่งโปรแกรมนะมันก็จะเหมือนโปรแกรมหมดทุกอย่างแค่มันจะเลือดเยอะตีแรงตีแต่แต่มันจะตีช้าแล้วมันจะวิ่งช้ากว่านะครับแล้วมันก็สามารถเสกอาหารได้อย่างนี้เลยเพราะว่าอย่างเงี้ย มันก็คือเหมือนโปรแกรมแต่เก่งกว่าแต่ช้ากว่าเหมือนเหมือนแท้งอ่ะเออเหมือนแท้งในฝั่งโปรแกรมนะครับ ซึ่งถ้ามาอยู่ฝั่งคอร์รัปชันเนี่ยมันจะคอร์รัปชันก็คือแบบ Malware กับวอลลัสผมจะเรียกรวมว่าคอร์รัปชันนะซึ่งถ้ามาอยู่ฝั่งคอร์รัปชันเนี่ยมันจะเก่งขึ้นนะครับแล้วมันก็จะแบบตีแรงขึ้นด้วยแล้วมัน แล้วมันจะแบบนับเป็น support เลยอ่ะคุณผู้ชมถ้าอยู่ในฝั่งโปรแกรมเนี่ยมันจะนับเป็นตัวหลักนะไม่นับเป็น support นะครับเออ ซึ่งโปรแกรมโดยเรามันก็เป็น support อยู่แล้วแหละแต่มันมี support เข้าไปอีกอ่ะคุณผู้ชม get ไหมเออระบบเกมนี้มันก็น่างงๆอยู่นะ แบบถ้าเข้าใจคุณถ้าคุณเข้าใจคุณก็เข้าใจอ่ะอือฮึ ซึ่งเกมนี้ผมว่าผมเล่นไม่น่าจะมีคนดูเยอะหรอก แบบส่วนใหญ่คนเล่นเกมนี้ก็ไม่ใช่คนไทยอ่ะคนเล่นรวมๆยี่สิบสามสิบคนเอง แล้วก็หนีสู้ไม่ได้ Firewall Security เพื่อนหายไปไหนหมดไม่รู้ Special Token ก็อยู่ไหนไม่รู้เนี่ยโอ้โห เนี่ยครับคุณผู้ชม เออแล้วอาหารเนี่ยมันทำอะไรได้มันก็จะฮิวเลือดนะคุณผู้ชมก็นั่นแหละโอ้โหเรียบร้อย โอ้ยเกือบ โอ้โดนดักโดนดักคุณผู้ชมตาย ตาย ตาย ไม่เหลือ เรียบร้อยมันมันมันเกลียดคนอ้วนอ่ะคุณผู้ชมมันฆ่าคนอ้วนอ่า เรียบร้อยครับยับเยิน ถ้าตอนนี้ย้ายไปอยู่ไวรัสก็น่าจะเก่งนะเนี่ย เราเพิ่งมาว่างกันตอนนี้วันนี้ผมขอรีวิว Malware ก่อนนะครับ ก็ส่วนคลิป Creature of Sonadia เนี่ยผมถามไปในชุมชนแล้วไม่มีใครตอบเลย ก็ รอคนตอบก่อนนะผมจะลงนะครับคลิป Creature of Sonadia ส่วน ส่วนอยากให้ทำอะไรก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ ส่วนถ้าคุณผู้ชมแบบทวงเรื่อง บี เอฟ ดี ไอ ภาคไทยนะครับ ก็ผมกำลังทำอยู่ครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ก็จะ ลงแถวๆต้นเดือนเมษายนเนี่ยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็ไปละ บาย